ครับก็ขอสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ในครั้งนี้นะครับ จะเป็นการสร้าง แอนิเมชันแบบข้อความตัวหนังสือคาราโอเกะนะครับผมให้เราเลือก New File Flash ขึ้นมานะครับ แล้วปรับขนาดนะครับ500 คูณ 300 พิกเซลนะครับ ตั้งชื่อ title ว่าคาราโอเกะนะครับ Frame rate 12 นะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย ก่อนที่เราจะสร้างตัวหนังสือคาราโอเกะกันนะครับ จะใช้เทคนิค Layer Mask เข้ามาช่วยนะครับ ให้เราเพิ่ม layer เข้าไป3 layer นะครับ เพิ่มเข้าไป3 layer นะครับ layer 1 layer 2 layer 3 layer ที่ 1 ตั้งชื่อ layer ว่าเดิมนะครับดอเออมเดิมนะครับ layer ที่ 2 ใหม่นะครับ layer ใหม่ คือ layer ที่เราจะเปลี่ยนสีให้กับตัวข้อความนะครับ layer ที่ 3 พิมพ์คำว่า mask นะครับ ทีนี้มาทำการพิมพ์ข้อความลงไปใน layer เดิมก่อนนะครับ พิมพ์ข้อความคำร้องของนักร้องก็ได้นะครับ เป็นข้อความคาราโอเกะเข้าไปนะครับ เปลี่ยนสีให้สวยงามนะครับ พิมพ์ภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ layer เดิมนี่ส่วนมากจะใช้สีเป็นสีดำนะครับ ทีนี้ย้ายนะครับทำการย้ายใช้เครื่องมือ selection tool ครับย้ายตำแหน่งหน่อยนะครับให้มันอยู่ต่ำหน่อยนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปพิมพ์ข้อความใน layer ใหม่ไม่ต้องพิมพ์นะครับ ให้เราคลิกขวาที่ layer เดิมนะครับ ตรงเฟรมที่ 1 ของ layer เดิมนะครับ แล้วเลือก copy frame นะครับ copy frame copy ไปเลยนะครับ copy ไปเลยนะครับ แล้วไปคลิกที่ layer ใหม่ แล้วคลิกขวาที่ layer ใหม่นะครับคลิกขวาที่เฟรมที่ 1 ของ layer ใหม่นะครับ แล้วเลือก paste เข้าไปนะครับ วางนั่นเองนะครับ พอวางเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใช้เครื่องมือ Text Tool นะครับ มาเลือกเครื่องมือ Text Tool ก่อนนะครับ แล้วไปเปลี่ยนสีของข้อความใหม่นะครับในที่นี้ครูเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วกันนะครับ สีแดงนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยทั้ง2 layer ทีนี้มาดูที่ layer mask นะครับ layer สุดท้ายของเรานะครับ คลิกที่เฟรมที่ 1 ของ layer mask แล้ววาดรูปทรง นะครับ สี่เหลี่ยมเข้าไป นะครับ เลือกรูปทรงนะครับ เลือกรูปทรง แล้วไปคลิกที่ layer mask นะครับ เพราะว่ามันจะเปลี่ยน layer ให้เรานะครับ ตรงนี้ไปคลิกที่ layer mask นะครับ เลือกรูปทรงสี่เหลี่ยมแล้วไปคลิกที่ layer mask วาดลงไป นะครับ ให้คุมข้อความทั้งหมด นะครับ พอคุมข้อความทั้งหมดแล้ว มาเลือกเครื่องมือ Free Transform นะครับ ดับเบิลคลิกที่สี่เหลี่ยมนะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ แล้วลากออกมาไว้ข้างๆนะครับ แล้วจะให้มันวิ่งเข้าไป นะครับ ใช้ layer mask เนี่ย วิ่งเข้าไปนะครับ ทีนี้มาเพิ่มเฟรมที่ 25 ทั้ง3 layer เลยนะครับ คลิกที่เฟรมที่ 25 แล้วกด F6 นะครับ F6 นะครับ F6 นะครับ ครับ พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ ไปที่ Layer Mask ครับ คลิกขวานะครับ ที่ Layer Mask นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วเลือก Create Motion Tween ทำเป็น Layer Mask นั่นเองนะครับ มาที่เฟรมที่ 25 นะครับ Create เสร็จแล้ว มาที่เฟรมที่ 25 ย้ายตำแหน่งของสี่เหลี่ยม นะครับ มาให้ทับข้อความทั้งหมดนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยของการเคลื่อนที่นะครับ Motion Tween ทีนี้มาทำให้มันเป็น Mask กันนะครับ คลิกขวาที่ Layer Mask นะครับ แล้วเลือก Mask นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลองกด Ctrl Enter ดูหรือ Enter ดูก็ได้นะครับ ก็จะ เป็นตัวหนังสือคาราโอเกะวิ่งเหมือน ที่ Grammy RS เลยนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ลองดูนะครับ ทดสอบนะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอนะครับ การทำตัวหนังสือคาราโอเกะเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ